ขอถามเทื่อนึงว่าที่ไปเล่นอยู่งานวัดน่ะ มันเอิ้นว่าอีหยังที่บักหลาบอกว่าสปีบอร์ดน่ะ
ทับปี้บอลหรือ
ฮะ
ทับปี้บอลหรือหรือ
สปีบอร์ดอิหยังเกาะ
ทับปี้บอล
เล่นจั่งใด
หรือหรือ
บ่เอามือเล่นหรือเอาขาเล่น
ภาษาแหละ
แล้วโดดลงไปบ่
มอลชื่อ
ฮะ
ตลอดชื่อ
ตลอดสื่อคือหยัง
ตลอดชื่อทับปี้บอล
ฮะ
ทับปี้บอล
เออ มันเอาไว้จั่งซี้บ่
นี่
จั่งซี้บ่
ดึงดึงดึงแบบนี้ค่ะ ไปเลยคุณครูตาปิดบอด
แม่นสเก็ตบอร์ดบ่
มาแม่
แม่นรถขี่รถบืนบ่
มาแม่
บ่แม่น
ตาปิดบอดบ่ ทับปี้บอล อาเกตบอลแม่
ใดมันเล่นจั่งใดลองเล่นให้เบิ่งดู สมมุติอันนี้เป็นสปริงบอร์ด บักหลาสิเล่นจั่งใดเวลาวิธีเล่นน่ะ
หรือหรือ
ไปยืนเบิ่งแล้วเฮ็ดจั่งใดบอกคุณครู
หรือหรือ
หาคุณครูซื้อมาให้เล่นเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ว่ามันเล่นจั่งใด
หรือหรือ
เอามือเฮ็ดบ่มือเฮ็ดจั่งซี้บ่
บอลบอลสา
ไปหาเบิ่งว่ามันมีขายบ่ เร็วเร็วเร็วมันเล่นจั่งใดยามเล่น
หรือหรือ
โอ้
ที่อยู่กับ
สรุปมันคือ เด้งดึงดึงสปริงบอร์ดเหรอ
แม่
อ๋อ ลองบอกคำว่าแทมโพลีนดู
แทบุรี